การแข่งขันบาสเกตบอลลูกข้างเดี่ยวระดับโลกมีเรื่องราวที่น่าติดตามอยู่เสมอ และในคืนที่ผ่านมามีเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นอีกครั้งจากผู้เล่นชายเดี่ยว และคู่ผสมของประเทศไทย วิว กุลวุฒิย้ำแค้น กุลวุฒิวิทิตศานต์หรือ วิว ผู้เล่นมืออาชีพชายเดี่ยวของไทยยังคงแสดงฝีมือที่ยอดเยี่ยม โดยเข้ารอบรองชนะเลิศใน เฟรนช์ โอเพ่น สองพันยี่สิบห้า โดยเอาชนะอันวีฟาฮานมืออันดับ สิบเจ็ด ของโลกจากอินโดนีเซียด้วยผลสุด สองถึงหนึ่ง เกม การชนะนี้เป็นการย้ำแค้นของวิว ที่เคยพบกับฟาฮานไปแล้ว สอง ครั้งและชนะทั้งสองครั้ง ซึ่งเป็นการยืนยันถึงความสามารถและความเต็มที่ของวิวในการแข่งขัน แต่นี่ยังไม่จบ บาสเฟม โชว์ฟอร์มเด็ด ด้วยคู่ผสมของไทย ประกอบด้วยเดชาพล ภูวรานุเคราะห์ และศุภิสราเพียวสามพรานที่เดิมที่เคยพ่ายแพ้ให้กับคู่ญี่ปุ่นฮิโรกิโมโดริคาวะ และนัสไซตกคู่มืออันดับ เจ็ด ของโลกในอดีตคู่บาสเฟม กลับมาชนะคู่ญี่ปุ่นได้อย่างสวยงามในเกมนี้ด้วยผลสุด สองถึงศูนย์ เกม ซึ่งเป็นการล้างแค้นและแสดงให้เห็นถึงความเติบโตของคู่นี้ การเข้ารอบรองชนะเลิศของทั้งวิว และบาสเฟม เป็นการยืนยันถึงความสามารถของผู้เล่นไทย ในเวทีระดับโลก และเป็นการเติมเต็มความมั่นใจให้แก่กีฬาบาสเกตบอลของประเทศอย่างไรก็ตาม การแข่งขันยังคงคงต้องพบกับคู่ต่อไปที่มีความแข็งแกร่งมากขึ้น และนี่คือส่วนที่ส่วนใหญ่คนมักพลาด การเตรียมความพร้อมทั้งทางร่างกายและจิตใจเป็นสิ่งสำคัญสำหรับการแข่งขันต่อไป ซึ่งความสามารถของผู้เล่นไทยจะถูกทดสอบอีกครั้ง แต่คำถามคือจะเกิดอะไรขึ้นกับวิว และบาสเฟม ในรอบรองชนะเลิศ จะเป็นการชนะอีกครั้ง หรือจะเป็นการแพ้ที่เป็นการเรียนรู้ อนุญาตให้เราติดตามกันอย่างใกล้ชิด การแข่งขันระดับโลกเสมอๆมักจะมีเรื่องราวที่น่าตื่นเต้นและนี่คือส่วนที่น่าสนใจที่สุด ข้อมูลเพิ่มเติม วิวครีมพยายามเต็มที่แล้วก่อนจบรองแชมป์อาร์กติก บาสเฟมตกรอบศึกเดนมาร์กปิดเกมไม่ลงพ่ายวิวฮิโกกินัสศึก กุลวุฒิเตรียมลงดวลอาเซลเซนรอบก่อนรองเดนมาร์กโอเพ่น บาสเฟมสถิติเป็นรองคู่ญี่ปุ่นก่อนดวลกันในศึกเฟรนช์โอเพ่น